ไม่เจอกันมาก่อน ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนแฟนได้ไหมครับ ขอได้ แต่ว่าต้องรู้ว่าโอกาสผ่านจะน้อยลงครับ ก็คือวีซ่าเยี่ยมเยียนเนี่ย จะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยขึ้นอยู่กับการพิสูจน์ความสัมพันธ์ ให้สถานทูตเชื่อว่าผู้ยื่นกับผู้เชิญเนี่ยรู้จักกันจริง ๆ อย่างเป็นแฟนก็เป็นแฟนกันจริง ๆ เป็นญาติก็เป็นญาติกันจริง ๆ ไม่งั้นแล้วเนี่ย คนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยจะเป็นฝรั่งหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถเชิญใครมั่วๆก็ได้ จะหลอกหญิงไทยไปต่างประเทศก็ได้ หรือจะเอาใครไปทำงานก็ได้ งั้นหรือฉะนั้นต้องชัวร์ว่ารู้จักกันจริงวีซ่าถึงจะผ่านนะครับ นี่คือ key สำคัญ ถ้าไม่เคยเจอกันมาก่อนจะทำยังไงให้เขามั่นใจว่ารู้จักกันจริง ๆ ทีนี้ก็แนะนำเพื่อนๆก่อน อ๋อต้องต้องบอกก่อนนะ คนจะไปก็ควรจะต้องชัวร์ด้วยนะว่าเขามีเหตุผลมากพอว่าทำไมเขาจึงมาไม่ได้ ไม่งั้นก็เกี่ยวกับความปลอดภัยของเราครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการข้อมูลการขอวีซ่าไปต่างประเทศก็คือเว็บไซต์ของ GoNoGuide ตัวสีแดงตรงนี้ หรือดูที่ใต้วิดีโอโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เข้ามาหน้าแรกหมวดวีซ่าไปต่างประเทศ เข้าหมวดโดยตรง หรือรูปแว่นขยายสีเหลืองคำที่เราสงสัย อย่างเช่น อันนี้ไม่เคยเจอหน้าผู้เชิญ อ่า ครับ ก็คือหัวข้อนี้วีซ่าเยี่ยมเยียนไม่เคยเจอหน้าผู้เชิญ จะผ่านไหม ยังมีโอกาสแต่ว่ามันจะน้อยลง กว่าคนที่เคยเจอกันแน่ๆ ไม่งั้นแล้วคนที่เขาอ่า ลงทุนบินมาไทยเนี่ยเขาจะมาทำไม ถ้าเกิดว่าโอกาสผ่านมันต่างกันแค่ไม่เท่าไหร่ ฉะนั้นโอกาสผ่านมันต่างกันมาก ถ้าเรายังจะขออยู่อีกเนี่ย อ่า เราก็ต้องรู้นะ ว่ามีโอกาสไม่ผ่านสูง แต่สิ่งที่เราพอจะทำได้นะครับ เอ่อ มีรายละเอียดในนี้นะครับ มาอ่านเพิ่มเติมในนี้ได้เอาพูดคร่าวๆ ก็คือ เขามาทำไม มาเพื่อให้มีรูปถ่ายคู่ อ่า เราไม่เคยเจอกันแสดงว่าเราจะไม่มีรูปถ่ายคู่แน่ๆ ครับ ถ้าแต่งรูปเขาก็รู้ <laughs> ฉะนั้น อ่า ผู้เชิญต้องให้เหตุผลด้วยว่าทำไมจึงมาไม่ได้ทำไมจึงมาไทยไม่ได้ ครับ เหตุผลก็มาดูเองตามหน้าจอตรงนี้ อ่าแล้วก็เราทำได้ก็คือคุยวิดีโอคอลคุยแบบเห็นหน้า ครับสักสามสิบถึงสี่สิบรูปเป็นอย่างน้อย คุยกันบ่อยๆ คุยกันให้ ชุดเสื้อผ้ามันต่างกันให้หลายโอกาสหลายสถานที่ ครับไม่ใช่ว่าคุยกันวันเดียวแล้วแคปมาเยอะๆ อันนี้เขารู้หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังอะไรเงี้ยนะเออเขารู้ครับมีเหตุผลด้วยอ่าเมื่อกี้บอกไปแล้วครับ แล้วก็หลักฐานอื่นๆอีกมากมาย แล้วก็ผู้เชิญ เอกสารของผู้เชิญต้องครบถ้วนอ่าตามหน้าจอนี้จดหมายเชิญใบการันตีถ้าถ้ามี แล้วก็หลักฐานใบรับรองการเงิน statement จากธนาคารพาสปอร์ตผู้เชิญครับหลักฐานเรื่องงานของผู้เชิญ แล้วก็ผู้ยื่นก็ต้องเตรียมความผูกมัดกับประเทศไทย ครับก็มาดูในนี้ได้นะครับ ว่าจะต้องกลับมาทำอะไรหลังจากที่จบแล้ว โอเค ก็คือสรุปว่าเราก็ต้องพิสอ่ารวบรวมหลักฐานอื่นๆ เท่าที่เราจะทำได้ เพื่อให้เขามั่นใจว่ารู้จักกันจริง ๆ ครับ แล้วก็ตัวผู้ยื่นเองก็มี ความผูกมัดกับประเทศไทยเรื่องงานหรือเรื่องทรัพย์สินหรือครอบครัวภาระต่างๆพิสูจน์ให้สถานทูตเห็น โอเค ดูข้อมูลได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ